โอเคก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ผม negi คนเดิม แล้วก็มากับมากับ มากับเพื่อนคนเดิมนะครับ
ครับผมเรียกเองครับเรียกคนเดิม
ครับ เช้าวันนี้ผมทุก part นะครับทุกเย็น
เอ่อ
อ่า อืมนานซะเหลือเกิน
ที่
โอเค ช่วงนี้จะลงคลิปบ่อยติดๆกันหน่อยนะครับผม ด้วยความอยากลงคลิปไง เออใช่ผมอยากลงคลิป จริงผมขี้เกียจ โอ้ โอเค สไนเดิมดีแล้ว เด็กชุดนี้ก็แจกที่ไหน
ผมเมา ที่สมัยหนักมากสมัยนี้หนักมาก โอ้โหโอ้โห ตายหนึ่งตายสอง ดับเบิลคิว
ว้าว
โอ้หลัง
โอเค เปลี่ยนเอากลับเอาลูกซองกลับมาดีกว่า เอาเหี้ยลืมเปลี่ยน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป ลูกเรือนกลับมาทำไมวะ
อืมแต่ เออดี อืม เยอะระดับหนึ่ง
อืม
เตือน มีคนแค่ห่อ
Let's go, let's go!
ตายเออ
เข้าไปบวกตาย
อ้าวเพื่อนหลับเลย อ๋ออยู่ไหนวะ
อืมโอเคเตรียมลูกซองละ
อะไรเจ๊
มาต้องลองเล่นปืนหลายๆปืน
วัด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 ดิ
ฮะ
มันมันยิงกูตกไปง่าย
อืมกำลังไปเอา
วัดอ๋อ
อะไร
กูไม่เห็นได้ไงวะไม่เห็นอะไรเลย เออหลับเลย
สำรวจไปทั่วนะครับผม
เป็นไงครับคุณเป็นคุณกูรู้ว่าจะจบยังไง น่าหลับเลย
โอ้โห
เออหลัง โอ้
ปืนกลกูต้องเล็งอย่างนี้
ตายเจอ
โอ้โห เดี๋ยวปืนกลที่กูใช้ปกติไม่เล็งว่ะแป๊บนึง แต่รอบนี้ไม่กูจะยิง ต้องเล็งโอ้โห อืมแบก โอเค
แปดสาม
โอเคแบบเดิมดีละตอนไหนดีละ
เป็นมาสิบสาม
ว้าว สุดยอดไปเลยครับบุเต้
ปรับระยะประชิดเลยดูนะ ว้าวโอ้ยแขน เป็นไม่อยู่เอ้ย
เว็บ ได้เวลาลือคิโนเล่แล้ว
ฮะ อืมจากเรื่องเนาะโอ้เป็นบางสุดเลย
อืม It's crown
มาจริงแล้วมา ไม่ลงไม่เล่นแม่งแล้วสมงสมัยเนี่ย โอ้ระเบิด ไม่เล่นแม่งโอ้เก่ง เวน เก่งมากใช่ไหมพวกมึง
อืม
เก่งมากใช่ไหม โอ้ของฟรีของฟรีนี่มันอร่อยจริงๆ จะกลัวสัญญาแล้ว
อืม
อ๋อไม่กดยิงให้กูจบละ ขอโทษสำหรับคำหยาบเลยนะ
อยู่ใกล้กูยังยิงไม่โดนเลยที่สัตว์ใคร ไม่ตายเลยมัน
จบแล้วจบแล้ว
โอ้โอ้โดนยิงหลังโดนยิงหลัง
ใหญ่พี่เปิดกับพี่น้อง
โคตรแรง นี่มันใช้จริงๆเลย
โอ้โห
ได้เวลา
ของทางที่เลย
ดาว จะใช้จริงๆนะพี่
ของทาง
ครับ
โอ้ตายเลย
แป๊บหนึ่งครับ
อืมหลับเลย
หายแป๊บนึงนะครับ
หลับไป โอ้โหมึงมันต้องสามตัว ชนะแล้วชนะแล้ว
โอเคกลับมาแล้วครับ เมื่อกี้หาสักแป๊บนึงนะครับ โอ้โหภาพสุดท้าย เวฟโอใช้ลิวจินน่ะ ไอ้ไม่เสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ โอเควันนี้ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันหน้า Goodbye วันนี้มีอะไรเรื่องนี้หน่อยนะครับ อ่าไว้เจอกันใหม่ในวันหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย